บุกห้องผ่าตัดคุยกับวิสัญญีแพทย์ เริ่ม
สวัสดีครับ
วิสัญญีแพทย์มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
หลักๆแล้ววิสัญญีแพทย์เนี่ยมีหน้าที่ระงับความรู้สึกคนไข้ที่จะเข้ามาผ่าตัดนะครับการระงับความรู้สึกเนี่ยปกติจะมี2แบบ1ก็คือระงับความรู้สึกแบบทั่วไปหรือเราเรียกว่าดมยาสลบกับ2ก็คือระงับความรู้สึกแบบเฉพาะส่วนเช่นการบล็อกหลังก็จะชาครึ่งตัวด้านล่างหรือการบล็อกแขนก็จะชาแขนข้างใดข้างหนึ่งครับ
แล้วให้คนอื่นทำแทนได้ไหมคะ
ทำให้คนอื่นสลบเหรอผมว่าใครก็ทำให้คนอื่นสลบได้ครับแต่ทำให้ตื่นแบบปกติได้เนี่ยผมว่าใช้วิสัญญีแพทย์ดีกว่าครับ
ที่เขาบอกว่าวิสัญญีแพทย์ดุจริงไหมคะ
ไม่จริงครับหมอดมยาใจดีมากเลยเฮ้ยไปเอาเลือดมาเร็วๆล้อเล่นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนไข้อยู่ในมือเราครับเราต้องการความเป๊ะความ perfect ที่สุดมันก็เลยต้องมีความ strict กันบ้าง
คำถามสุดท้าย ไอเทมไหนที่ขาดไม่ได้คะ
แน่นอนครับต้องเก้าอี้สบายๆแบบนี้ถ้าผมนั่งเนี่ยแปลว่าทุกอย่างปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมยืนเนี่ยหมอผ่าตัดเนี่ยจะรู้แล้วว่าเกิดเรื่องแน่นอนถ้าอยากเจอวิสัญญีแพทย์เนี่ยไปเจอกันข้างนอกดีกว่าครับอย่ามาเจอในห้องผ่าตัดเลย